ถึง
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกาแฟมาเยี่ยมถึงร้านนะคะสวัสดีค่ะ น้องกาแฟมาเลี้ยงไอติมอีกแล้ว ไอติม
ไอติมวันนี้เรากินเรือนะคะ เรือ
เรือ
หมดแล้ว
อยากมีเรือสักลำ
หมดแล้วคุณ
<laughs> วันนี้น้องกาแฟมาเยี่ยม
ของพี่พิมพ์อ่ะของพี่พิมพ์อ่ะเอาไหม
ไม่ได้ลงคลิป ไหนอะอ่ะ
อ๋อของพี่พิมพ์ต้องมี
นี่ค่ะไอติมไอติม กัดแหว่งแล้วค่ะ <laughs> น้องกาแฟมาเลี้ยง สวยไหมใครสวยกว่ากันเนี่ย
สวยคนละแบบ สวยแบบดำ
<laughs> สวยคนละแบบ
สวยแบบดำกับสวยแบบขาว
ก็มาแวะกันชิวๆกันไปนะคะ ก่อนไปทำงานแยกย้ายกันไป น้องกาแฟ สาวตาคม
บุษบา
<laughs> พี่พิมพ์ก็อะไรอะ สูงวัย สูงวัยนะคะ วางไอติมก่อน
สูงวัยทั้งสองคน
สูงวัยค่ะ สูงวัยค่ะ
สูงวัยทั้งสองคนเลยค่ะ
สูงวัยพี่ โอ้โห เกือบรอบ รอบกว่า รอบกว่า น้องกาแฟรอบกว่า
รอบกว่า อุ้ยขาวจังหน้าสวยสวย
หน้าใครขาว น้องกาแฟ ก็เตรียมจะไปทำงานนะ แต่พี่พิมพ์มาแต่เช้าแล้วค่ะ ว่าไม่เช้าเท่าไหร่
แม่อาพี่พิมพ์ก่อนนะคะถ่ายแล้วเนี่ย
ร้านเย็บผ้านะคะ ก็จะมีลูกค้ามาประจำน้องกาแฟ
กินเรือ
มืดเหรอ
กินเรืออืม
กินเรือซะแล้ว อยากมีเรือสักลำก็ตอนนี้ก็ลูกค้าเมื่อกี้ลูกค้ามาก็เดินเดินไปแล้วนะคะ พี่พิมพ์ก็รอลูกค้า อร่อยไหมคะ
อ๋อ
อร่อย ดีใจไหมคะ ได้มาเลี้ยงไอติมพี่พิมพ์ <laughs> มาทีไรก็มาเลี้ยงไอติม มาเลี้ยงไอติมพี่พิมพ์
อันนี้ขายมะพร้าวได้นะคะเลี้ยงไอติมพี่พิมพ์
<laughs> เจ้าของสวนมะพร้าว จะลื่นไหมเนี่ย
อันนี้ขึ้นมะพร้าวให้ลูกค้าแล้วค่ะ
ก็หน้าพี่พิมพ์จะขาวกว่า เพราะว่ายืนสูงกว่าไงน้องกาแฟใส่หมวกพี่พิมพ์ก็จะใส่หมวกบ้างค่ะ
เดี๋ยวขนาดว่าว่า
เงียบค่ะตลาดจะเงียบนะคะ ช่วงนี้ ก็ตัดเสื้อได้ตัวยังเย็บไม่เสร็จเลย ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าจะสวยนะคะตัด
มาแล้วมาแล้วลูกค้า
มาแล้วลูกค้ามาแล้วค่ะ ลูกค้าก็มาตัดขากางเกงนะคะลุงตัดวัดมายังคะ
ยังเย็นนุ่งเลยวัดเลย นุ่งเพื่อวัดตัดเลย
อ่ะคุณลุงลองใส่ ปิดเลย มันจะมืดมาข้างข้างในก็ได้คุณลุงเดินเข้าไปข้างใน คุณลุงจะมาตัดขากางเกง จะต้องลอง จะลองคุณลุงมายืนตรงนี้ก็ได้ค่ะ ต้องนั่ง ต้องนั่งไม่งั้น จะสวมไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ลงเท่านี้ก่อนนะคะ